สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
มื้อนี้ไงคนนี้ลงลงห้อง
เออ เป่ายิงชุบไผสิได้ลง
มามาไปจริงๆ
<laughs>
อ้าวลงเลยลง
บ่ก็ยืนตามตะพังก็ได้
ยืนแบบนี้
เออ
หัวหยอง
ลากไปคือเฮาสอนเอานั่นดิ อันนี้มันนั่นน่ะบ่ได้
ลงก็ลงเนาะน่ะบ่ได้ยาก
มันลากเนี่ยเนี่ย
แต่มันหนาวไว้ได้แบบลง
ก็ลากสองคนก็พอแล้ว คือสอนแยงน่ะ
ดึงไปมันห้องกันสิแพ้แล้ว
เอาลงเถินเอาลงเถินมันสิขาด เอาลงก่อนมันสิขาด
อะไรนู่มันก็อันนั้นนู่ แล้วเวียเผามันสิบ่เห็นเผามันยาก เผามันโห
เอาถีบลงมาเลยดับว่ะ
ว่าเรื่องมันที่ใช้ของครับ
ปาดโถ่นี่
ไปโน่มึงนะไป
เออ สองคนก็พอ
อ๋อ
ปลาลงเออปลาลงเออ
เย็บเหรอ
เออ เอาลงไปเวียถิ่มลงไป เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผลงานก็สิเต็มตึก
ทำอะไรจังหวะนี้
ๆลุงเพิ่นให้เอาปลาเค็งไปปิ้งพี่น้องเพิ่นว่าปลาเค็งใหญ่เลย ไปแนวใดบาดนี้ อ้าว
เอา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 
อ้าวบ่แล้วตอนนั้นก็จังต่อไปใหม่
ว่าบ่ชิ้นไปลากอยู่พุ่นมา
อ่าแล้วแต่ชุมเจ้าแล้วนะ อ่ะมารุ่นมารุ่นลากไปได้น้อยหนึ่งพี่น้อง มันค่า
ลูกกูจะไปลากอยู่พุ่นมา
เอาแต่ปลาเค็งเด้อ จักได้บาทเดียวจักว่าพ่อเลยก็บ่จัก
จะผัดเรา
พูนพูนพูน
ตัวเดียวบ่
ถึกจักโตเฮ้ย
นี่เอาไปดุกแล้วไปสิ
ปลาดุกหรือปลากดลูกเหี้ย
กดบอกกดคือปลาดุกกด
บ่อยปลากดบ่ปลากินแน่นอน
ปลาปลาเค็ง
บ่ในคลองนี่ปลากดก็คือว่ามีคือว่ามีปลากดอยู่
นะ หัวนะเห็นปลาดุกคือปลาดุกคือปลาดุกบ่
แม่นเนาะ ปลาเค็งเฮ้ยปนเอา
ปลาคอปลาคอ
ปลาเค็งปลาเค็ง โอ้ยตัวนี้ตัวนี้มันน้อยบ่เอา
ปลาดุกกูเลยว่าปลาคอ
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ ปลาเค็งปลาเค็งโอ้ปลาปลาเค็งมันลายฮะลายมันคือถือตัวนี้ช่วยให้มันอยู่ทางพุ่นเนาะ
กูมา บ่เบาลากกันนี่ลาก
อ้วนปลาสลามขึ้นเด้อ
ลากมันสั่นบ่
ปลาสลามขึ้นเด้อวะ
มีสลามอีกบ่
เออ
โอ้เต็มอยู่ในสลามนั่นแล้วคันนั้นน่ะ ได้มา สามสี่ตัวตัวน้อยตัวหนึ่งปล่อยซะ เออได้มาหาตัว
นี่นะตัวนี้
เอาไปปิ้งพี่น้อง
ปลาขอว่ะคือคือปลาดุก
นี่โอ้ปิ้งแซ่บๆตำบักถั่วเนาะ
ทอด ทอด
ทอด
บ่เป็น
โอ้มันทอดก็กินได้เงินแต่ส่วนหลายเขาปิ้งได้ปลาเค็งมันยังแซ่บโอ้นี่
มันทอดได้ป่ะเปื่อยเบิด
นี่นี่ตัวใหญ่ๆลองเฮ็ดอีกก่อนคันมันได้หลายเอาตัวน้อยออกไปปลดปลดลงไป
มันบ่ได้ตึงแหน้องบ่
เออคำว่าไทยก็ตึกแง่น้อง
จับจับ นี่จับไหลได้เอาอาหารหวานลงหวานเดียว
ว่ามันตึกไหน
ไปทางใดเฮ้ยนี่แหละเออไปย้อนลงนี่แหละก็กู้ไปทางผู้ยันแต่มันขานะข้ามไปโลดเวียข้ามไปโลด ข้ามไปโลดเวีย
อันลุงเย็นน่ะกูซื้อเอาเดียวไหน
เออ
ว่านไปเยอะเต็มเห
อืม
เอามันทางนี้นะ
ไปของไปเนาะ
เอามันทางกลางสิว่า จอมมันน่ะ
เออจอมันอยู่กลางนั่น
ว่ามันเอา อะไรปีนได้นี่นะ
ขวมไปหน่อยแม่
อ้าวคือบ่ข้ามไปเลย
ขวมไปหน่อยแม่โน่โน่โน่บอ
ข้ามไปแล้วแม่เวีย ยับยับมันปีน
บอมึงข้ามบ่เห็นข้าม
แต่ของแน่ไหน ติดเลย
เลย
นั่นมาน่ะลี เออบ่แล้วยังปลด
เอาสลับขึ้นแม่อ้วน
เออสลามอยู่ไสสลามนะ
เออเอาสลับขึ้นด้วย
<laughs>
โอ้ยน่าเลย
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องมัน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 
เอาเลย
เออเอ้า สลามก็ยัง
นั่นนั่น เอาดึงขึ้นมามันลงคือเก่า
เออ เวลาจังเอาลงให้มันรักให้มันอัน
เอาอันนี้เอานี่แหละกูจะ
พี่พี่สลามเฮ้ย เอาคืนเวลาจังเอาลงไหม เออ
นักนัก
เจ้านี่น่ะมีเบิดเปล่า
อ๋อ สลามนะ
นักแต่ตำแห้งกูเก่าแล้ว
อ๋อแม่นเต็มแล้วบ่ซะ เต็มแล้วก็พอเท่านั้นแหล้วเฮ้ยเอ้ย
ไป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 
โอ้ย
<laughs> ตกเด้อตกเด้อหัวซักเลยได้เป็นปลาเด้
กลาง เอาขึ้นมาดูดู
ปลา โถ่ เออ คอยกู้คอยกู้คอยกู้ ออกหมดแล้วออกมาก็บ่ได้กินเลยค่อยๆปอโต
นักมันแล้ว
อย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮง
ว่าอย่างนอกนักนักสลาม
ถึกแต่สลาม
เอาขึ้นมาเลย
ผู้ปาดสลาม
อ๋อมีปลา
อ๋อ อิหยังลูกพูดปลาน้ำอ้ายพู
เอาขึ้นไปพุ่น มีปลานิน
โอ้
ลากจะบุขึ้นหน่อย ปล่อยปล่อยบ่ไปแต่พี่
ปล่อยไปสะเพียนนั่นปะนึง
โดยโดย ไปย่างไปเบิ่งกับแม่นะแม่ก็สิไปอยู่เนาะ
ทอดอยู่บ่จ๊ะ
โอ้ปีนเอา
หมุนอยู่วะ
อิหยังปลาเค็งคือบ่มีเลย
เชียงมันอยู่พุ่นเปล่า
เรียกลุงจะหอยลาย
มัน
เอารถปลานี่นะเอารถเอารถ
มันลีบ่ ตัวในนี่ตัวในนี่เว้ย อืมมันก็ถือกอยู่อืม
เอาเบิดแล้ว
อ
สามีจะพอกิน
ืมถือกเต็มแฮอะญะสลามพี่น้องเอ้ย
ปล่อยปลดด้วยสิ
ปลาสลปลาหลาม
มา
มีปลาสลามเต็มเห
ไปปลดให้เฮ้ยปุ้ยเด้มาหาเลขเข็ด
อ๋อเต็มแฮพี่น้องเอ้ย โอ้ยสิแท้นั้นมันรอดออกตามอันนี้ป่าน่ะเนาะมันบ่คุ้ง
มันขึ้นหน้ามันไฟมันได้อยู่นะ
ไอ้ยักษ์โตเหรออีปลาเค็ง
ลูกก็ มีปากเรียบเลือดโอ้โหไม่เลย
หลายโตเลยปลาเค็ง
เรียบไปที่หายแค่ผม
ปลาเค็งลุงเพิ่นเลี้ยง
โดด
อยู่
ไอ้หลังแล้วบ่
แล้วเอาใหญ่มาลงพี่
เสียบเจ้าแล้วเลยครับ
ป้าอยู่อ่างเลยนะ
กินปลาหยังลูก
ป้าอยู่อ่างนะ
กินปลาหยัง
อืมบักนี่เป็นโควิดแล้วซุ
หมด
โอ้ยเป็นโควิดก็ไม่ได้ติดมันทำไมหรอ
ขอบ
ติดของพ่อใหญ่ซ้อน
โอ้โห โอ้ยหยัง
บ่แม่นบ่แม่นติดโควิดเนี่ยสงสัยติดนำบักนี่บักนี้เอามาแพร่
บ้าบ่
ไอ้หลัง ไข่เป็นนั่นเท่าไรเดือนก็ บ่ขายเป็นเดือนบ่
จิตนั่งม้าสิไหม จะได้ก่อยเหรอ
อย่าเข้ามาลูกมันเปื้อน
ตัวน้อยก็อย่าเอาเด้อสู้ปลาเค็งน่ะเด้อให้มัน
ขี้ต้มเต็มหมดเลย
เบิ่งคักแล้วบักนี้ตกน้องยามมื้อแลงแหละ
คอยออกคอยเอาออกมันสิ แหสิขาด
ถามเรื่องน้องดีบ้าง
พันห้าผู้ใดเนี่ยสู้ดังนี่นะ
ดูดิ
อุ้ยสาวมันขายกับตะโคงเวียนเด้อ
โอ้
เออ
รถไหม
บ่มีไผอันพุงเป็นได้นี่นะ
ขายตะโคงเวียน
อุ้ย
นอกจากปู่ได้นี่นะ
แล้วมันกระโดด
ไอ้ลังเฮ้ย ไอ้หลังดึกมา
เวียนใส่ไว้หลัง
เอากี่ตุ่ม ได้ละเวีย
ไว้ห้าหนาเวียน ตอนมนุษย์น้องเวียนเลย นี่ต่อแพ้บ่ นี่ต่อดึกกี่ต้มด้วยกันบ่ ถูกแล้ว
พอดีปิ้งพี่น้องปลาเค็งเนาะ
อันน่ะผู้ อู้คุ้ย
พวกควาย
ไว้ดึกกี่ต้มด้วยกัน
แต่มันหยาอันมันค่ามีลายมันก็เลยบ่ถึง
โน่ดึก กูดึกใหม่ลงเต็ม
อีร้อยอย่ามาใกล้นะมันเปื้อนนะ เหม็นๆซะ
เอ็มบอก เฮ้ยยะ
ปล่อยลงซะเฮ้ยแต่ไหนปลายังปลานี่
มัน อืมพามันกันเอา
เดี๋ยวพาไปอาบได้เป็น ของงูให้มันได้
โอ้บ่ได้เขาตีเหยียบต่อจะแตก
อยู่ในไส
ได้ยามต่อเลย
อยู่ไส
ลองเครื่องนะ
แต่พ่อรถกูบ่ไป
กูได้หมดแล้วเนี่ยมาต่อเลยนะ
รถค่ายังกู
พ่อบ่นี่นะเรื่องเอาอีก
ต่อต่อ
พอกี่บ่
มึงบ่กินดอกเดียว
เอาอีก
เอาปลานิ่นมานี่
ต่อต่อเตะ
เอาเอาแต่นี้ไปพุ่นมัน
พอพอเอาไหม
ต่อต่อเตะอัดไอ้ดัง
เอาติ้งยำบุญ
เหยียบจน
นั่นแหละจูอยากเตะใส่รถกูนั่นแหละ
บ่พอ
มักต้อหน่วยสองสามสิบ
ต่อสามหน่วยเสียจนเบิดเลย น้ำต่อหน่วยเดียว
เอาอีกก็ได้
จากหาหกตัวเนาะ
บาทนี่เอาโพสนุ
เออเอาปลานิ่นสู้ปลานิ่นเด้อเอาปลานิ่นเด้อ
โอ้
ไอ้หลัง
ปลาเส้นไง
โดยมาค้ำน่ะก็สามโตแล้วปลาเค็งน่ะ
ของ
ปลดออกเนี่ยปลดออกเนี่ย
เอาตัวเดียว เอาตัวขาวตัวเดียวก็
ปลาตะเพียนนะ
นั่นมึงบนอย่างได้ปลาตะเพียนปลาบ่ ปลาบ่มีเก
แล้วละไก่ซาเอื้อยไปปิ้งสู้กับแป้น อ้อมงัวกับเบาซิน
เวียนเนาะพี่
บ่ซาเอื้อยปิ้งนี่มันสิใหม่ แฮ่ๆสนทั้งนี้
เอาเอาว่าว่านี่จำไม่มี
น้ำกินได้ไหม
บ้านมันกระโพดเท่านะ บ่ได้เผาซองมือมันเนี่ยงามเลย
เขาก็เห็นนี่แหละ
แม่เอาเอามากินน้ำ
บ่
อ่ะอร่อยจริงๆอ่ะ
พอมาทางได้ไหมพอ
แล้วมึงใจมึงก็เป็นคือเหมือนคนอยู่ในบุญบัตรอะโพนั้น เงินอยู่ในมือเนี่ย
ลอยมาลอย พอเอาคน ว้ายน้อยเหม็นเหม็นเลยน้อย
ไปเนี่ย ยัง อืมแล้วมีเงินนะคือ
แม่นเน่าอะไรแหละลอย
เออไอ้ลัง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันมันตีพายมันตีแล้วมันตีแล้ว
ไอ้ลังถือไปก่อน ไอ้โน่รัดเอาวันนี้
ลงรถเวียมึงสิย้านหยังเกาะ
พูดลมปุ๊บลงมาเดียวซ้ำๆนะ
มึงมึงอาบน้ำเด้อ มึงอาบน้ำเด้อ
เอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
มันออกเบิดแหละโอ้ย
ลมปุ๊บลงบาทเดียวเลย
ไปยัง เออ
บ่อาบน้ำก็กี่ข้อมึงนอนเลยนะ
ปุ๊บนอนนอนนอนขวาง
เบิดปลาลุงมึงนี่หน่อย
มาอยู่ก็ไปหาบักทิวแท้
เออจับขึ้นเด้อ
ไปอีน้อยไป
นี่มันนอนอยู่เกมห่วงมาหากู
ดึงไว้ไหล เอ
มัน
อ
น้ำมัน
ค่อยๆค่อยๆวันนี้ค่อยๆ
โอ้ยโน่
มิตรยันกูมึงอ่ะ
กู้ ค่อยๆกู้
ยันไปละห่วงมาจนจน
พักอยู่
ห่วงเด้ เออ กูว่านอนติดกำแพง
แม่กูจะถ่ายกินเนี่ยมึงเลย
ยังหนาม อย่าลูก
มาพี่ลูกมาพี่
จ้างกับมึง ไอ้เรามาซิได้บาดนี้พวกกินแล้ว
ใช้ปลานะเฮ้ย
พอกินแล้วเวียง กินแล้วพอกินแล้ว
พี่อยู่เทิงพี่
คือมีแต่หนังโอ้ย
โอ้ยออกออกเบิดบักเวียเฮ็ดนะสู
มีแต่ปลานิ่นล้วน
เอามามาเอาเบิดนี่ก็พอ
ไปค่ะมีดอก
มาพี่ลูก
น่ะ
กูเวียตั้ง
อีร้อยเบิ่งในเฮ้ยน่ะ
จับปลาแข็งหน่อย อุ้มนี่จับเลยเนาะ เอาแหละ เห็นของนี่ มึงเอาไปหยาม
เอาละครับ
เอ้ยอีน้อยอย่าออก
โอ้ยแล้วลูกน้อยๆนั่นโน่
ปล่อยปล่อยอะไรลูก
อย่าเห็นแห้งเลยมันตายเลย
ปล่อยปล่อยเอาเชียงหน่อยก็ได้
อืม
หมาโอ้ย
อีน้อยอย่ามาใกล้
หมา
กะอย่างมัน
โอ้ย
มันสิเฮ็ดหยัง
เขาเป็นโควิดปีสองพันสอง
มีแต่น้ำอยู่พูด
น้ำปุ้ย พอจะอันนั้นกิน
มันเกี่ยวป้ามันมักอยู่สลามอยู่นะบาซี
อู้คุณปล่อยเก็บ แต่น้ำอยู่พูด
ล้มแม่อันที่ล้มนะ
ร้อย
เขาเบิ่งแล้วสงสัยปลาเค็งที่มันบ่ใหญ่หรือเปล่า
น้อย
เฮ้ย
ปลาตัวนี้กินเบิด
ปลายังกิน
ปลาเค็งตัวนี้กินเบิด
กินตัวอื่นบ่
ใช่มันใหญ่กว่าหมู่บ่
ท้องกุ้งก็มู
แล้วเฮานี่ได้นี่นี่
ท้องกุ้งบ่
เบิ่งท้องมัน
หมดแล้ว
เอาซีโน่ก็ได้แล้วตอนนี้
เอานี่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 
<laughs> เฮ้ยลุงมันมาเห็นป้าสุกินเทื่อเดียวนะ
นะ
เบิ่งท้องมันว่ะ
<laughs> ผ้าปดผ้าปดมันค่ำแล้วนี่
อย่าลีลอนะ
ยัง โอเอะกันอยู่
เอาพ่อไป พ่อเลย
พอแล้ววันนี้
พอแล้ว
ปันนี่พอแล้ว
จะบ่อิ่มบ่เนาะ
ปันนี่พอแล้ว โอ้ยว่านะ
สิ้น
มึงอย่าได้เบียร์
สิ้น
โอ้แพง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 
บ่สิ้นมันบ่อิ่มกับปลาสิ้นของพี่อะ
โอ้ยกินเดี๋ยวได้สู โอ้แพงไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
อายว่าหยอกลูกี ไม่คลิปหน้าสบายดี
เวีย